สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง AkeyAllreview นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บูธ Ford บูธ Ford รอบนี้เขาไม่ใหญ่นะเขามากันแบบกระทัดรัดเดี๋ยวเราจะพามาชมกันว่าบูธ Ford นั้นมีรุ่นอะไรมาโชว์ในงานกันบ้างไปชมกันครับ เรามาเริ่มกันที่ Next Gen Everest นะนี่ก็เป็นแต่งมานิดๆหน่อยๆสำหรับตัว Everest ใส่ rack หลังคามาให้นะครับเอาไว้จักรยานเฮ้ยโคตรชอบว่ะ ชอบผมสายปั่นจักรยานด้วยชอบอันนี้เป็นตัวเทรนนะไม่ใช่ตัวสปอร์ตตัวเทรนตัวล่างสุดของทาง Everest ยังไม่ใช่ฝาท้ายแบบไฟฟ้านะ มันแบบจับดึงอยู่ นี่เฮ้ย ตัวเทนก็ สวย ตัวเทนก็สวยกุญแจก็ได้ keyless แล้ว ใครซื้อตัวเทนได้ก็ โอเคนะผมว่าโอเคเบรกมือไฟฟ้าด้วย นี่มีปุ่มบวกลบเกียร์ให้ที่ตรงนั้นผมไม่ค่อยชอบ ไม่มี กระจกแต่งหน้าให้ไม่มีกระจกแต่งหน้าให้ มีที่เก็บแว่นนะครับ กระจกตัดแสงอัตโนมืออยู่ แต่ว่ายังได้เบาะ ไฟฟ้ามานะสำหรับผู้ขับขี่ เราไปดูรุ่นอื่นกัน นี่ก็จะเป็น Next Gen Ranger ตัว XLS นะครับ คนเขาเต็มด้านหน้ารถเลยเราไม่ได้พาชมหน้ารถนะตอนนี้ ราคา 879,000 บาทสำหรับตัวนี้ XLS เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ ผมคาดว่าน่าจะขายดี เนาะตัว XLS ผมว่าก็ สีน้ำเงินมันมีแค่ในรุ่นนี้ เนี่ย นี่ครับ ก็คือไฟท้ายยังเป็นฮาโลเจนทั้งหมดอยู่นะสำหรับตัว XLS ล้อแม็กก็ลายนี้เลย ด้านหลังเป็นดรัมเบรก เนาะ และตอนนี้ก็ยังเป็นกุญแจแบบเสียบอยู่นะครับยังไม่ใช่ keyless ราคา 800,000 กว่าสำหรับรถคันใหญ่ขนาดนี้ผมว่า ก็โอเคอะ ไฟหน้า ตัวนี้เป็นแบบ LED นะครับไฟเลี้ยวนั้นเป็นฮาโลเจน เนาะเดี๋ยวเราไปดูรุ่นอื่นกันต่อ นี่ก็อีกรุ่นของ Ford Ranger ตัวนี้ตัวสปอร์ตอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีของทาง Next Gen Ranger นะครับราคา 974,000 บาท เนาะนี่ล้อแม็กเขาเป็นอย่างนี้เลย ล้อแม็กโอเคอันนี้ตัวเทอร์โบเดี่ยว ยังไม่ใช่ตัวเทอร์โบคู่นะครับ 170 แรงม้า 450 นิวตันเมตร ภายใน กุญแจตัวนี้เป็น keyless แล้วนะ push start อยู่นี่ นะครับ ภายในของเขา เบรกมือก็ยังเป็นเบรกมือแบบก้านปกติอยู่ นี่หน้าตา รวมของตัวสปอร์ต อันนี้ Ford Ranger Raptor ตัวแรงของเขาเลย แต่นี่ยังแรงไม่สุด เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับ แต่ถ้าเป็น Raptor ตัวก่อนนั้นก็จะเป็นตัวเครื่องตัวนี้แหละ เป็นตัวเครื่องดีเซล กล้องมองรอบคันยางเป็น all terrain มาให้โอ้ยแต่กึ่งไป mud แล้วมั้งเนี่ย ใกล้จะ mud แล้ว ภายในตกแต่ง trim ด้วยวัสดุสีส้มนะครับ ให้มีความเป็น Ranger Raptor เกียร์นั้นเป็นแบบ ไฟฟ้า เบาะนั่งก็เป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ ติดตั้งอันนี้มาด้วย รูปเร็วสั่งการผ่านรีโมทได้ในการปิด ไฟอย่างนี้ ปิดทั้งกระบะ นี่ฮะ ตัว Ranger Raptor ถ้าเป็นตัวดีเซลนั้น ไฟท่อนั้นจะไม่ออกคู่ เนาะ อันนี้ก็เป็น Everest Titanium Titanium เคยเป็นท็อปสุดของทาง Everest นะครับ แต่ว่าตัวนี้ มีตัว Everest Wildtrak มาเป็นท็อปสุดแทน นั้นจะแพงกว่าตัวนี้อีกนะ นี่มีไฟ ambient light ให้ด้วย สำหรับตัว Everest Titanium เคยท็อปสุด ใครซื้อไปก็ไม่ต้องเสียดายครับ แต่มันจะมีคนที่ชอบ ไม่ชอบโครเมียมอ่ะ ผมอีกเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบ วัสดุตกแต่งโครเมียมเยอะๆ ฉะนั้นผมจะเลือกซื้อ Wildtrak แล้วก็มี ตัว rack หลังคามาให้ แล้วเขา เอาเต็นท์ขึ้นไปข้างบนด้วย ให้ดูว่าเอ้ยสามารถติดตั้งเต็นท์ได้ สามารถขึ้นไปนอนได้นะครับ แต่มีรุ่นสุดท้ายตัว Everest Wildtrak เขาไม่มา ฉะนั้นตัวสุดท้ายเป็น Ranger Next Gen ตัว Stormtrak นะครับ นี่โลโก้ Stormtrak อยู่นี่ ตัว Stormtrak เนี่ยก็มีนี่ให้ด้วย จะจับเลื่อน ฝั่งไหนก่อนก็ได้ เนาะ ข้างบนนี้ก็ปรับได้นะ เสาอากาศ เหมือนจะคีบฉลามแต่ตามจริงมีเสานะ สำหรับตัว Stormtrak นี่ต้อง พยายามเลื่อนให้มัน ดังกึกกึกล็อกนะ สำหรับวันนี้ แล้วผมชอบล้อแม็กเขามากเลย ตกแต่งออกสีแดงๆหน่อยในช่องหนึ่งของทางตัวล้อแม็ก นี่ก็เป็นด้านหน้าของเขานะครับ ตัว Stormtrak ตกแต่งด้วย ลิ้นด้านข้างลิ้นด้านล่างนี้เป็นสีแดง ตัว Stormtrak ด้านข้างประตูก็เป็นสีแดงนะครับ มาดูภายในกันว่าเป็นอย่างไร อีกหนึ่งรุ่นที่ผมเห็นในถนนเยอะมากตั้งแต่เปิดตัวมา ตกแต่งด้วยด้ายสีออกแดงๆส้มๆ เบาะนี้ก็มีสลักตัว Stormtrak ด้วย ดีดีว่ะ สวยสวยผมชอบ เดินด้าย สีส้มๆแดงๆนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบูธของทาง Ford นะครับ Ford ก็เอารถมาไม่ได้ครบนะสำหรับในงานนี้มาเท่าที่เห็นนี่แหละสำหรับใครที่ อยากมาดูรุ่นที่อยากมาดูแต่ว่าในงานดูคลิปผมแล้วมันไม่มีก็ ไม่ต้องมานะครับไปดูที่ศูนย์น่าจะใกล้กว่า เนาะสำหรับคลิปนี้AkeyAllreview ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ